มันจะหาวไม่หาว สวัสดีครับผมยอด Gluta Story นะครับวันนี้เราอยู่กับรายการใหม่ของ Gluta Story นะครับชื่อว่ารายการมหึหมานะครับเป็นรายการที่นำเสนอความน่ารักของน้องหมาน้องแมวผ่านรูปแบบ Gluta Story นะครับสำหรับ EP แรกนะครับผมไปเจอว่าหมาเนี่ยเวลาเขารู้สึกเกร็งหรือทำตัวไม่ถูกเขาจะหาวผมสงสัยมากเลยครับว่ามันจริงหรือเปล่าในวันนี้นะครับเราก็เลยจะมาทดลองกันว่าหมาทำตัวไม่ถูกหรือเครียดหรือกังวลเขาจะหาวจริงหรือไม่นะครับผมไปเริ่มที่กอลัมน์กันเลยนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับเราจะทดสอบว่ากอลัมน์จะหาวหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเราพูดถึงเขาหมาเนี่ยปกติเวลาเราพูดถึงเขานะครับเขาจะรู้ว่ามีคนพูดถึงฉันอยู่นะฉันจะทำตัวยังไงดีนะ ฉันหาวแล้วกันอะไรอย่างนี้เรามาทดลองกันว่ามันจะจริงหรือเปล่านะครับเราจะเริ่มคุยกับกอลัมน์กันเลยนะครับ ล่ำตื่นเนี่ยพ่อบอกว่าให้นอนเร็วๆเมื่อคืนล่ำก็นอนเยอะไม่ใช่หรอแล้วทำไมเวลาพอมาทำงานอย่างเงี้ยล่ำง่วงอะฮะมันใช่ไหมมันใช่เวลาง่วงไหมนกยูงเนี่ยกอล่ำอะมันชอบขโมยของอะเวลาเราไม่อยู่อย่างเงี้ยไอ้ล่ำอะคุยขยะตลอดเลยอย่างในรถตอนนั้นอะขโมย KFC หมดเกลี้ยงเลย ไอ้ลูกหมูไอ้อ้วนไอ้ โอ้โห ไปฟิตเนสบ้างนะเนี่ย ไอ้พายุปะบึกพอถามหน่อยเหอะแล้วเวลาทำงานในล่ำขี้เกียจแล้วเวลา หลังจากเมื่อกี้ที่ผมบ่นกอลัมไปนะครับเหมือนนางน้อยใจนะครับแล้วก็ เชิญดูครับ ล่ำโอ้พ่อล้อเล่นนะลูกพ่อบ่นปลอมๆนะพ่อขอโทษนะขอโทษนะคะงอนเลยเหรอลูก ดีกันนะก่อนขอมือดีนะโอเคดีกันค่ะ ต่อไปเราจะมาทดสอบที่กูต้ากันบ้างนะครับว่ากูต้าจะหาวหรือเปล่าครั้งนี้ผมจะลองบ่นแบบไม่มองหน้าเขาพยายามไม่มองหน้าเขานะครับเขาจะได้รู้สึกว่าไม่ด่าเขามากไม่บ่นเขาว่ากูต้าพ่อถามอะไรอย่างหนึ่งดิไอตอนที่พ่อไม่อยู่บ้านอะเวลาขยะมันกระจายอันเนี้ยอันนี้เป็นกูต้าทำหรือว่าการ์เด้น อ๋อไม่ใช่พี่ต้าทำหรอต้าไม่ใช่พี่ต้าทำใช่ไหมใครทำเอ่ยใครกัดของในขยะใครกัดกระดาษทิชชู่เวลาพ่อไม่อยู่ ใช่พี่ต้าไหม ไม่ใช่พี่ต้าโอ้ ไม่ได้ว่าโอ้ไม่ว่าพี่ต้าก็ได้โอเคโอเค เหมือนกูต้ารู้นะครับว่าเรากำลังถ่ายกันอยู่แล้วนางก็แบบนางฉลาดอ่ะนางก็เลยแบบ แหมถ่ายกันอยู่เหรออะไรเงี้ย ดูดิรู้เดี๋ยวนี้เราสบายเนี่ยให้น้องทำงานให้ตลอดเลยตัวเองกินนิ่มเนี่ยหรอเอาแต่จะไปเที่ยวอย่างเดียวเลยแล้วเวลาพ่อไม่อยู่บ้านเนี่ยทำไมถึงร้องเอาร้องเอาฮะกูต้าโตแล้วนะลูกแล้วทำไมกูต้ายังร้องเหมือนเด็กอยู่อย่างเงี้ยทำไมมันติดพ่อขนาดนี้ ฮะโอ้ขอโทษอีกแล้วขอโทษแล้วขอโทษโอเคโอเคก็กูต้านะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเวลานางจะหาวก็ต่อเมื่อนางรู้สึกผิดจริงๆนะครับแต่ด้วยความที่นางฉลาดมากนะครับนางก็จะรู้ว่าอันนี้กูยังไม่ทำอะไรผิดเลยแล้วมาด่ากูทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับนางก็เลยไม่หาวไม่รู้สึกผิดอะไรเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนกอลัมนะครับกูต้าไม่หาวนะครับโอเคไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันต้องเป็นจังหวะที่แบบมันผ่อนคลายจริงๆอ่ะคือแบบเหมือนแบบกู
นี่หาว
น่ะนั่น น่ะนั่นนั่นไงนั่น หาวแล้วผมรู้แล้วนะครับว่าหมาจะหาวก็ต่อเมื่อเขาต้องหลุดพ้น situation ที่เครียดจริงๆอย่างเช่นผมไปบ่นเขาแล้วหยุดบ่นหลังจากนั้นเขาก็จะรู้สึกผ่อนคลายเขาจะหาวออกมานะครับเมื่อกี้กูต้าหาวครับผม เฮ้ยอย่าเพิ่งดินี่นวล เนี่ยพอจะออกกล้องหน่อยก็อย่างเงี้ย ทำไมตื่นสายทุกวันนี้ทำไมตื่นสายนวลน่ะเป็นคนลงสุดท้ายลงห้องออกจากห้องอ่ะคนสุดท้ายเลยนะนอนก็นอนก่อนคนอื่นทำไม ถึงเป็นอย่างนี้ นะนวล มานี่มึงต้องให้หยาบคายใช่ไหมอีนวลโอ้มึงไม่คุยเลยอ่ะ อีนวลนี่คือนวลและที่นอนของเขานะครับที่เราต้องเอาที่นอนขึ้นมาอย่างนี้ก็เพราะว่าถ้าเกิดหลุดจากที่นอนแล้วมันจะไม่นิ่งเลยนะครับ มันจะดุกดิกตลอดเวลานะครับเราจะเริ่มทดสอบกันเลยนะครับนวลถามตรงๆเถอะว่าทำไมนอนเยอะจังทุกวันนี้นอนตื่นนวลตื่นประมาณแบบหลังคนอื่นตลอดอะบ่ายโมงมั่งเที่ยงบ้างเอาแบบคุยกันแบบเปิดตัวแบบเปิดใจอะทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ไม่ได้เว้ยเราต้องตื่นตั้งแต่เช้าตื่นตั้งแต่แบบ6 โมงอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นหมาเข้าใจไหมเวลาถ่ายงานอะดุกดิกไม่เคยอยู่นิ่งเลยแล้วบอกว่าตัวเองอยากจะเป็นซูเปอร์สตาร์ เอาแต่เลียประจบเจ้านายจุกตลอดเลยแล้วมึงไม่ทำอะไรแล้วมึงก็เลียอยู่อย่างเงี้ยมึงคิดว่ามึงจะได้ up ขั้นเหรอนวลโอเคไม่ว่าละเอาล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นโอเคไม่ว่าละไม่ว่าละ ที่นอนกู ที่นอนกู เนี่ยมึงมาทำตัวเป็นหมาจรอยู่บนที่นอนกู นี่ สำหรับนวลหาวครับต่อไปเรามาทดลองที่จัมโบ้กันบ้างนะครับโบ้ถามหน่อยเถอะทำไมตัวเหม็นยังไงทุกวันนี้อาบน้ำบ้างวะเนี่ยดูแลความสะอาดตัวเองบ้างเลียอะไรอย่างนี้บ้างไม่ใช่เอาแต่อะไรอะไรก็จะนอนหงายไม่ต้องนอนเลยเนี่ยเอาอีกแล้วพูดถึงก็นอนอีกแล้วนอนอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยก็เราอยู่อย่างเงี้ยเรานอนอยู่อย่างเงี้ยลุกเลยโบ้ลุกเลยเราไม่ใช่ผักไม่ใช่ปลาเนี่ยฮะ เอาแต่นอนอย่างเดียวลุกเฮ้ย หรือการทดลองนี้จะใช้กับหมาโง่ไม่ได้นะ และนี่คือช่วงกัญชาพาเพลินนะครับผม เราจะมาทดสอบกันว่าน้องแวว
ขำได้นานกี่นาที
จะหยุดขำได้หรือไม่นะครับ วิธีการทำให้น้องแววหยุดขำไม่ได้นะครับคือการหัวเราะลมออกมานะครับ และนี่คือหมาที่งงที่สุดในบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันที่น้องสนิมนะครับเป็นหมาที่ระบบเส้นประสาทไม่ค่อยดีนะครับเวลาเหมือนการมองเห็นเขายังจะเห็นไม่ค่อยชัดนะเรื่องการมองเห็นนะครับ โอ้ รู้ไหม ว่าช่วยมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะฟังดิฟังเมื่อก่อนอ่ะเดินเหมือนหมาพิการเลยเดี๋ยวนี้ช่วยมาจนอ้วนตู้ขนาดนี้แล้วยังไม่หยุดกัดของอีกเหรอฮะ ทำไม
อุ้ย
เวลาพ่อคุยเอ้ยอย่าเพิ่งเวลาพ่อคุยโทรศัพท์คุยงานกับลูกค้าหยุดกัดไก่โอ๊กได้ไหมโอ๊กโอ๊กโอ๊กอยู่นั่นแหละฮะมันใช่ไหมล่ะมันใช่เวลาไหมเวลาคุยงานอะโอ๊ก เราเปลี่ยนตัวดีกว่านะครับเชนถามหน่อยเหอะทำไมไม่คบหาสมาคมกับคนอื่นเขาบ้างเลยทำไมชอบเก็บตัวแยกคนเดียวฮะชิ้นแล้วก็เวลาเจอหมาตัวอื่นอ่ะไม่ต้องนำไม่ต้องห้าวไม่ต้องห้าวไม่ต้องไปนำคนอื่นเขารู้เรื่องไหม ไม่ต้องขอโทษหรอกโอเคโอเคพ่อไม่ว่าอะไรละ พ่อไม่ว่าอะไรละไหนลองดูดิพ่อไม่ว่าละมันจะหาวไม่หาวมันจะหาวไม่หาว มันจะหาวไม่หาว หาวไหม
ลูกชิ้นมานี่เร็ว ลูกชิ้น
หาว ลูกชิ้นหาวครับผม ต่อไปเราจะทดลองที่การ์เด้นนะครับเนี่ยทุกวันนี้คนอื่นเนี่ยเขาไม่มีใครที่จะกัดของหรือว่าฉี่ไม่เป็นที่อะไรแบบนี้แล้วนะมันมีอยู่ตัวเดียวอะที่เป็นอะทำไมต้องฉี่บนปูนฮะมันพยายามหากิจกรรมทำ <laughs> แก้เขินนะครับโตแล้วนะเนี่ยเราขวบกว่าแล้วไม่รู้จะทำไมอยู่นิ่งๆไม่ได้เหรอฮะต้องให้พี่เลี้ยงนะครับจัดการ ดูซิว่านางจะหาวหรือเปล่านะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เหมือนพอเราหยุด นางก็ สรุปก็คือการ์เด้นหาวนะครับเย้ เก่งมากจุ๊บๆสำหรับสมมุติฐานในวันนี้นะครับเมื่อหมาทำตัวไม่ถูกหมาจะหาวจริงหรือไม่คำตอบก็คือจริงครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับสปอนเซอร์เข้าได้นะครับรายการใหม่นะครับเก่งมากทุกตัวไปเลยไปเลยเอารางวัลไปรางวัลไปเก่งมาก อย่าลืมซับสไครต์กดกระดิ่งกันด้วยล่ะ